สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ค่ะวันนี้ แม่ค้าจะมารีวิววิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3408 ปี 51 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาไถค่ะลูกค้าทดลองไถจริงเลยค่ะ แล้วก็ดันค่ะ ไถแล้วก็ดันให้ลูกค้าได้ชมชัดๆกันเลยค่ะวันนี้ L3408 คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะลูกค้าใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีคันนี้เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะดันแบบเต็มๆใบดุๆเลยค่ะลูกค้า คูโบต้า L3408 คันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 198,000 บาทค่ะลูกค้า 198,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้แม่ค้าพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะคะลูกค้า พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยค่ะ แม่ค้าก็จะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะลูกค้า เปลี่ยนหลังคาแดงให้ใหม่ค่ะคันนี้ แม่ค้าสั่งหลังคาแดงมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ด้วยค่ะคันนี้ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้สวยๆพร้อมใช้งานค่ะลูกค้า พร้อมเก็บ งานจุดรั่วซึมให้ด้วยค่ะ เช็คจุดรั่วซึมให้ด้วย เช็คซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะระบบไฟค่ะ รถออกจากร้านพร้อมใช้งานทันทีเลย ระบบ4 wheel ทำงานปกติค่ะลูกค้า4x4ค่ะ ดันแบบสบายเลยคันนี้ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะทางร้านก็เก็บงานให้ค่ะลูกค้าเก็บงานให้แล้วก็ ไปส่งลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านภายใน 250 กิโลเมตรแรกเลยค่ะ 3.4 แรงคันนี้สวยมากค่ะ เสียงนิ่มค่ะลูกค้าเสียง เดิมๆของ34แรงม้าเลยเครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ ไม่เคยทำเครื่องคันนี้ไม่เคยแกะเครื่องเลยค่ะ มาพร้อมผานพวนตาช้างค่ะ นะคะก็เปิดราคาขายแค่ 198,000 บาทค่ะลูกค้า 198,000 บาทค่ะ ค่ะ ลูกค้าก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3408 ปี 51 คันนี้ไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098 260 1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้า สวยมากค่ะคันนี้ มาพร้อมผานพวนตาช้างค่ะ ก็ใบมีดด้านหน้าแม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 198,000 บาทเท่านั้นค่ะคันนี้ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะแม่ค้าก็จะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะลูกค้าหลังคา แตกค่ะคันนี้ ทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ทุกคันเลยค่ะที่ร้าน ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้ 198,000 บาท แม่ค้าก็พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะเช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมอกรองให้ฟรี เช็ค น้ำมันไฮค่ะ ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็เช็คระบบไฟ เช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็เก็บสีงานสีบางจุดค่ะลูกค้าแม่ค้าก็เก็บสีให้บางจุด ค่ะที่อย่างเงี้ยค่ะคานหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าฝากระโปรงคออย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ค้าขัดสีให้ใหม่ก็สวยแล้วค่ะลูกค้า เล่มเอกสารครบนะคะ34แรงคันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามหรือว่า add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกค่ะลูกค้า add ไลน์แม่ค้าเลยตามเบอร์ที่แม่ค้าแจ้งไว้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิว วิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3408 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ลูกค้า แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่ออัปเดตการแจ้งเตือนค่ะถ้าไหมค่ะ อัปเดต YouTube ลง ลูกค้าท่านใดกดกระดิ่ง ก็จะแจ้งเตือนก่อนเพื่อนเลยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ